ยาเทวตาสันติวิหารวิสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตาโสถิงกโรเตถะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะ ภิกขโวสามาสารามิกาธานปฏิอุปสกาคามะ จะเทสานิคามาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชยา ภุชชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเส สังเสทชาตาอัฐโวปมาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิ จะเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมมัง ธัมมัทธราจะตุป จะปุคลาสังโฆโหตุสมัคคะ สมัคโควะอัทยาจะหิตยาจะอัมเหรักขันรักขตุธัมโมธัม ธัม สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฑฒิงสัมปาปุเนยามะเอธัมเมอริยปวัตปเวทิตาสัมปนาโหตุสัพเพปิปานุโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวะยังสตานังสมิทธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตรา จะอัตตริชัง นิจจังรักขันติปุตตากัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัพพทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัม ปิ ปัตติสิทธิยาทานังทันทะทันตุสัทยาลีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาริพรตาโหตุคัจฉันตุเทวคตาเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจยานัง ปัจเจยาจะนางพลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวโสถิโหตุนิรันตัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวโสถีโหตุนิรันตัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวโสถีโหตุนิรันตัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม และขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายจงโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคล ทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ